งานหนักให้ไอ้สู้บ่เศร้าคิดเห็นฮักเขาให้ไอ้สู้บ่ถอยน้องคอยใส่มาหอมแก้ม
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
น้องคอยใส่มาหอมแก้มให้ไอ้แนมแล้วบรรยา แก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจแก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจส่วนแก้มเบื้องซ้ายให้ผัวไปหา
บรรยากาศ บรรยากาศงานอยู่ เดินบานเซโนพี่น้อง
เขาจะเงินแก้มหมานเงินคือว่าเขาจะเงินแก้มหมานเงินคือว่าจริงอย่างน้อยถ้าอายมาขอน้องแต่งงานแต่งงานแล้วหับได้บ่ตาหวานแต่งงานแล้วหับได้บ่ตาหวานขอสอสองแรงสามจะหับไว้บ่โนอาย เจ้าหับไว้ บ่โน อาย
บรรยากาศตอนบ่ายๆพี่น้องมาขายข้าวปุ้น มาขายข้าวปุ้นนี่เด้ มาขายข้าวปุ้นพื้นบ้านบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้อง เฮ็ดน้ำปลาน้ำไก่แล้วก็มานั่งขายพี่น้อง จะขายอยู่บ่ายๆแล้วล่ะ ใกล้สิเบิดแล้วล่ะพี่น้องยังเหลือหม้อสุดท้าย
ได้ยินหลายคนเว้าว่าได้ยินหลายคนเว้าว่าบังอาจอยู่นะแก้มน้องมันดี
หากินไปตามบ้าน
แก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปี
นอกบ้านนาเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยค้าขายกินไป
แก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำได้เมียงามต้องหาเงินเก่งได้เมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มเมียแดงให้หอมเอาหอมเอางานหนักให้ไอ้สู้บ่เศร้า งานหนักให้ไอ้สู้บ่เศร้าคิดเห็นฮักเขาให้ไอ้สู้บ่ถอยน้องคอยใส่มาหอมแก้มน้องคอยใส่มาหอมแก้มให้ไอ้แนมแล้วบรรยาแก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจแก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจส่วนแก้มเบื้องซ้ายให้ผัวไปหา เขาจะเงินแกหมานเงินคือว่าเขาจะเงินแกหมานเงินคือว่าจริงอย่างว่าถ้าอายมาขอน้องแต่งงานแต่งงานแล้วหับได้บ่ตาหวานแต่งงานแล้วหับได้บ่ตาหวานขอสักสองแรงสามจะหับไว้บ่โนอาย
บรรยากาศพี่น้องบ่ายๆนักเตะบานกำลังลงเดินพี่น้อง
เจ้าหับไว้ บ่โน อา
ฮัลโหล อันนี้แม่นกาแฟ วาย เอ็ม เนาะ วาย เอ็ม Coffee เฮา ที่ช่วยบำรุงเรื่องสายตาเนาะสายตาฝ้ามัวสายตาบ่สู้แสงเนาะสายตาเจ็บ เนาะ ตัวนี้มันจะช่วยบำรุงฟื้นฟูสายตาเฮาเนาะ กาแฟนี่เนาะมีโปรโมชั่นเนาะซื้อห้าแถมหนึ่งเนาะมื้อนี้เฉพาะ
มีทุกชนิดพี่น้องเอ้ย
มื้อสุดท้ายเนาะมื้อนี้
มีครบเบิด อิหยังก็มีพี่น้องมีขาย เลาะหาซื้อหากินกันพี่น้องมีครบ
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่เนาะ
ตาเลาะอยู่แต่ผู้ขายยังบ่ได้เลาะยังคานั่งขายข้าวปุ้น
สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเออ
หม้อสุดท้ายแล้วล่ะใกล้สิแล้วแล้วล่ะใกล้สิเบิดแล้วล่ะ
พ่อแม่พี่น้อง
เบิดแล้วก็คือสิได้เลาะพี่น้อง
ลุงป้านาอาเนาะ ขอเชิญเด้อเชิญมาชิมกาแฟเลยเนาะ ມີບັນຫາເລື່ອງສຸຂະພາບກໍມາເບິ່ງມາຊິມ ມາ ຈັບມາ ບາຍໄດ້ເດີ້ ກາເຟເພື່ອສຸຂະພາບ ກາເຟເພື່ອສຸຂະພາບເນາະ ເຈັບບໍ່ນອນແອດກໍກິນໄດ້ເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຄົນທີ່ມີບັນຫາເລື່ອງເບົາຫວານກໍສາມາດກິນໄດ້ເນາະ ຕົວນີ້ມັນຈະທົດທົດແທນສິ່ງທີ່ເສຍໄປຈາກຮ່າງກາຍຂອງເຮົາເນາະ ຊ່ວຍບຳລຸງສາຍຕາ ຊ່ວຍຟື້ນຟູສາຍຕາຂອງເຮົາເນາະ ເຮັດໃຫ້ສາຍຕາແຈ້ງເນາະ
นดเท้าท่าได้นดได้ โอ้ยจนเหือแตกลูกข่อย
จากน้ำไหลจากฟากฟ้าลง
ຂອງເຮົາມີກາເຟເຂົ້າຂໍ້ເດີ້ ສຳລັບຄົນໃດທີ່ມີບັນຫາເລື່ອງເຈັບເຂ່າເນາະ ເຈັບກະດູກກະດ້ຽວເນາະ ເຈັບຫຼັງເຈັບແອວເນາະ ກໍສາມາດກິນໄດ້ເນາະ ຕົວນີ້ມັນເປັນສະໝຸນໄພທີ່ຊ່ວຍບຳລຸງເລື່ອງຂໍ້ເຂ່າເນາະ ຫຼືວ່ານ້ຳມັນກະດູກນັ້ນເອງເນາະຕົວນີ້ ເພາະວ່າທຸກຄົນເນາະ ເວົ້າງ່າຍໆຮ່າງກາຍຂອງຄົນເຮົາຍ່າງໄປ ທຸກມື້ ເນາະ ຍ່າງ
เป็นตากินตาอยากไปหน่อย
ຫຼາຍ ວ່າງ່າຍໆເຮັດວຽກເມື່ອຍ ມັນກໍຂາດແຄນໄດ້ເນາະ ຫຼາຍຜ້າຫຼາຍປີມັນກໍຂາດໄປເທົ່າ ໜ້ອຍເທົ່າໜ້ອຍ ເນາະເລີຍ ຈະເຮັດ ໃຫ້ເຮົາເນາະເຈັບ
คนกำลังหลั่งไหลเข้ามาพี่น้อง บายบายพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังลงเดินเตะบานคนกำลังหลั่งเข้ามาพี่น้อง
ບໍລິເວນນັ້ນ ເນາະເຈັບ ປວດເຈັບຫຼັງເຈັບ ແອວ ເນາະເຈັບ ຂໍ້ ເຂ່າເຈັບກະດູກກະດ້ຽວເນາະ ນີ້ກາເຟຂໍ້ເຂ່າເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ້ ມາເບິ່ງເອົາເດີ້
กล้องเขาหน่อยมันมืดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง กล้องบ่แจ้งปานใด
จนอดบ่ได้ แตกจากน้ำตา
มาพี่มาเป็นนางเอก YouTube มาเนี่ย มาเป็นนางเอกช่อง YouTube มาเนี่ย
เอ็ดเลยนี่นะ
มาเป็นนางเอกช่อง YouTube มาเนี่ย
นางเอกช่องช่องยูทูบบอก
มาเป็นนางเอกช่อง YouTube มาเนี่ยขาดนางเอก
โอ้ นั่นเป็นเฮ้ย เป็นจะได้เฮ้ย
หืม
จะถ่ายจอเลยไหมเฮ้ย ถ่ายจอได้มันกระรั่นได้ ถ่ายไปเบิดเลย
ถ่ายไปเบิดเลยงาน
ถ่ายขวา
กองคอยมันมีแจงจะเบิ้ง จังนาทีแล้วนี่เบิ้งเขาได้ให้ตาเห็นหง นี่นาทีมันจังนาที หอดห้านาทียัง
ห้านาที
ห้านาทีแล้วบ่ ถ่ายบรรยากาศงาน ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้
งานนั่นนะงานโดดจ้อง
อ
ຢ່າລືມເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເດີ້ຊື້ ນ້ຳເຂົ້າຫຼາມແລ້ວກໍ ຢ່າ ລືມຊື້ກາເຟ ເດີ້
โดดจ้องก็บ่ทันซ้ำโดดจ้องเรียบร้อยแล้วแต่ตอนเช้ามาบ่ทันขี่รถไถมาซ่าโพด
ມື້ນີ້ ມະພ້າວ ຕ່ຳໆເພິ່ນ ວ່າ
แล้วตัวเองมาสวย
มาเบิ่งเตะบานตอนบ่ายๆแต่บ่ได้ย่างไปเดินเตะบานพี่น้องค้าขายข้าวปุ้น
ອາໂລໜຶ່ງ ສອງສາມສີ່
มีตีบานมีเตะบานมีมีหลายอย่างกีฬาพี่น้องแล้วก็การค้าการขาย
ອາໂລ ອາໂລໜຶ່ງສອງສາມສີ່
ลงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube บุขาน้ำในเด้อพี่น้องเด้อขอบมกขอบใจหลายๆ
ອາໂລ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิป ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้สิจบคลิปเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดีสบายดี มาขายข้าวปุ้นพี่น้อง ขายข้าวปุ้นขายข้าวปุ้น
งามงาม
แม่ค้านางเอกนางเอกประจำช่อง